สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ Upskill Reskill ออนไลน์สมบูรณ์แบบ เรียนจบอย่างมีคุณภาพ ในปีการศึกษา 2567 สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่น่าสนใจหลายหลักสูตรเลยครับ ในระดับปริญญาโทเราเปิดสอนในการเรียนการสอน ในระดับปริญญาเอก นักศึกษาจะได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปใช้ในการ upskill reskill ของตนเอง ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษา ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์สำหรับสถานศึกษา และตัวนักศึกษาเองครับ สำหรับรูปแบบการเรียนการสอนของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ เป็นการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์สมบูรณ์แบบ โดยมีการสัมมนาเสริม สัมมนาเข้ม และการจัดกิจกรรมเสริม เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และประสบการณ์ที่จะใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปนะครับ นักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการประกอบวิชาชีพ ไปใช้ในการ upskill reskill ของตนเอง เพื่อที่สามารถจะปฏิบัติงานในการบริหารสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอน ตลอดจนการให้คำแนะนำต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนได้ รวมไปถึงการฝึกอบรม หรือการประกอบอาชีพต่างๆ ที่นักศึกษาปฏิบัติอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือเข้าไปที่ Facebook สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 504 8505 เรียนจบอย่างมีคุณภาพต้องศึกษาศาสตร์มสธ แล้วพบกันนะครับ